มีงบไม่ถึง หมื่น บาท ก็เปิดร้านขายขนมจีบซาลาเปาด้วยแฟรนไชส์เซตนี้ของลุงแก่นเลยค่ะ แฟรนไชส์เซตนี้นะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราส่งฟรีทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จะได้ร้านแบบนี้ไปเลยนะคะ และตอนนี้เราทำแบบใหม่ให้ ก็จะมีทั้งเต็นท์แล้วก็โต๊ะพร้อมขายได้เลย ไม่ต้องเช่าไม่ต้องคืนไม่ต้องเซ็นสัญญาอะไรทางนั้นเลยค่ะ ในเซตนะคะ เราก็จะมีเป็นตัวซึ้งนึ่งพร้อมกับเตาแก๊สให้ครบชุดเลย คือเสียบถังแก๊สแล้วก็พร้อมขายได้ทันทีค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการขายเราก็เตรียมให้ครบเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเป็นไม้แหลมถุงขนาดหกคูณเก้านะคะแล้วก็จะมีขวดใส่น้ำจิ้มกระปุกใส่กระเทียมเจียว แล้วก็กล่องใส่ซาลาเปาให้ สอง ขนาดเลยค่ะ ส่วนตัวหน้าร้านนะคะ เราก็จะมีเป็นป้ายเมนูให้ถึง สอง ขนาดเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นขนาด เอ สาม แล้วก็เป็นป้ายใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวป้ายราคาแบบวงกลมไว้ให้ติดหน้าร้านสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ จะมีเป็นใบสแกน คิว อาร์ code ที่สามารถนำตัว คิว อาร์ code มาแปะได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีโครงการคนละครึ่งแล้วก็มีป้ายคนละครึ่งแถมให้ด้วยค่ะ และถ้าเป็นมือใหม่นะคะ เรามีเป็นตัวคู่มือทำกำไรแล้วก็หาทำเลให้ พร้อมกับใบจดสต็อกสินค้าให้ด้วยค่ะ ของพร้อมขายแล้วก็มีให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบซาลาเปาจิ๋วเปาหน้าแตกแล้วก็เปาไข่เค็มค่ะ ถ้าขายหมดล็อตนี้นะคะ ก็จะได้เงินถึง สี่พันหกร้อย บาท และใครที่สั่งแฟรนไชส์กับลุงแก่นเรานะคะ เราช่วยโปรโมทให้ทุกช่องทางของลุงแก่นเลยค่ะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์เซตนี้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าพร้อมเปิดร้านเดี๋ยวมีน้องแอดมินทักไปเปิดบิลให้เลยจ้า